ห้ามหยุดห้ามหยุดมาอีกมา
ถึงพี่ไมค์เลยอะ
ค่ะ
คือปอยผม
อืม
แล้ว แล้วทุกๆครั้ง
อืม
เขาก็จะมองกล้องแล้วเขาทำท่านี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมนึกถึงถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่น KinnPorsche อะผมคงไม่ได้เจอแฟนๆที่น่ารักกับทุกคน
ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับเท่าไหร่นะคะ
ที่หนึ่งแล้วเหรอ
เย้
อ่าถ้ามันหนึ่งก็ขอให้หนึ่งสักสองสามวันได้ไหม ขอบคุณครับได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจแหละแต่ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณฟาเกอร์มากๆ
ติดตามผลงานของน้องๆทั้งสองยาวๆไปเลย
ค่ะ อ่าค่ะทุกคนค่ะพร้อมที่จะสนับสนุนมายอาโปไหมคะ
ครับผม
แล้วพร้อมที่จะสนับสนุนฟาเกอร์ไหมคะ อ่าโอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาแต่งตัวพี่มายยืนอยู่อย่างเงี้ย
สายตาสั้นเนี่ย
ตั้งใจมาก
มีแต่ความสุขในทุกๆวัน
Thank you for international fans. So uh, we are look, we are looking forward to seeing you for all around the world, for all around the, the overseas across the world. Um, please take care of yourself and looking forward to seeing us as well. Thank you.
โอเค and that person
มอบโอกาสนี้ให้กับ Be On Cloud แล้วก็ มาย โป ครับผม แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน แบบไม่ว่าอยู่ทุกซอกทุกมุมตรงไหนของ ห้างนี้ก็ตามนะครับ
เป็นกำลังใจดีๆที่รักรักมากเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
และนี่คือมายอาโป
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พร้อมไหมคะไปเลยนะคะอ่ะ
ไปแล้วนะคะ
โอเคพี่มายอาโปเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน KISXFARGER
น้องๆค่ะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะสัมภาษณ์นะคะเพราะฉะนั้น
แรงมากอย่ามาแรงนะ
งดใช้เสียงสักครู่นะนะคะงดใช้เสียงแป๊บหนึ่งใช้เสียงได้
อ่าโอเค
รู้สึกไงบ้างที่มา
เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่มาเรียก
เออรู้สึก
ร่วมงานฟา
ให้ให้
ไงบ้างที่มา
เกอร์
สัญญาณนะคะขอความร่วมมือน้องๆทุก
ร่วมงานฟาเกอร์วันนี้
จริงๆก็ขอบคุณฟาเกอร์มากที่เราได้ทำงานร่วมกันกับ
คนนะคะ
Be On Cloud เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟาเกอร์ก็คงไม่ได้มาเจอแฟนๆในงานเปิดแบบนี้ครั้งแรกของพวกเรา มายโป ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นเล่าความประทับใจวันนี้ดีกว่าเห็นแฟนๆมันรอกันเยอะเลยเป็นยังไงบ้างคะกับงานเปิดตัวครั้งแรกของเราที่
ครับ
public ขนาดนี้
ก็เคยเห็นแต่ของคนอื่นเขา
เออ
ไม่คิดว่าจะเป็นเราบ้าง ดีใจมากครับ
เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันรู้สึกไงบ้างคือคือโปตื่นเต้น ของพี่
ก็ รู้สึกดีใจ รู้สึก appreciate กับกับ สิ่งที่แฟนๆให้กำลังใจส่งกลับมา คือผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันมีค่า มันคือความรู้สึกดีๆที่ได้รับแล้วแล้วคือเราตั้งใจทำงาน
ใช่
ให้ทุกคนมีความสุข แล้วทุกคนก็อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราส่งความรู้สึกดีๆกลับมา ทั้งงานอีเวนต์ทั้ง เอ่อในออนไลน์ต่างๆขอบคุณมากๆ
ใช่
และตื่นเต้นด้วยเหมือนที่โปบอก
รวม รวมถึงของต่างๆที่แบบว่า
อือฮึ
ส่งผ่านมาผ่านออฟฟิศมาถึงเรา ซึ่ง ต้องขอบอกเลยว่าแบบ ของทั้งหมดอะ ทั้งโปและมายหรือเด็กคนอื่นอะได้หมดเลยแต่ว่าพวกเราก็คิดว่าเฮ้ย ความรู้สึกดีๆส่งมาถึงพวกเราแล้วพวกเราอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆอย่างนี้ไปให้คนอื่นเช่นกันพวกเราก็เลยแบบว่าแบบแบ่งแบ่งปันพี่ๆน้องๆในออฟฟิศหรือว่าแบบทุกๆคนที่เขาแบบ ต้องการมากมากกว่าเราเงี้ยส่งผ่านไปก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากครับขอบคุณทุกคน
วันนี้เขามารอกันตั้งแต่ห้างเปิดเลยเอ
โอ้จริง
อ
อืม
งานสี่โมงเย็นเขารอห้างเปิดเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็
สิบโมงปุ๊บแบบ
โอ้ตอนนี้เย็นแล้วโอ้ ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณขอบคุณจริงๆแบบ
อยาก
อ่า
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงไงมาเจอ
อะไรนะครับ
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงมาเจอกัน
อ่า
ก็ อืมจริงๆจริงๆเราเราได้รับสาร ทั้งทุกช่องทางทั้งทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจริงๆทั้งใน Twitter ทั้ง Instagram หรือในเพจ คือผมเองก็พยายามอ่านเยอะที่สุดเท่าที่เวลาจะทำได้ เอิ่มต้องขอบคุณมากๆอีกทีจริงๆครับคือ อุตส่าห์มาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดผมเห็นใน Twitter แวบๆแหละโอ้โหมาตั้งแต่แบบ สิบโมง สิบโมงห้าทีนะครับที่ผมเห็นปุ๊บก็มาก็แบบ แล้วมาเยอะมากเยอะกว่าที่ผมเข้าใจมีทั้งชั้นห้าชั้นหก
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนคำถามแรกรู้สึกดีใจมากๆที่อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจดี
ใช่
ยังวันนี้เป็นมายอาโป
ด้วยความที่เราอ่ะแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกคู่แรกเลยของฟาเกอร์ด้วย
ๆครับ
เออรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกเดียว
จริงๆผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนนะ ย้อนกลับไปเวลานั้นก่อนนะก็ ฟาเกอร์ก็เหมือนกันก็ให้เกียรติทั้งมายอาโปและให้เกียรติ KinnPorsche ให้โอกาสด้วยก็ต้องขอบคุณฟาเกอร์ณที่นี้อีกครั้งนะครับ พี่ๆได้ยินหรือเปล่านั่นแหละขอบคุณมากๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผมใหม่ๆหรือว่าเอ่อ
ครับ
เจออีเวนต์ต่างๆทั้งอีเวนต์ปิดและเปิดแบบวันเนี้ยคือถ้าไม่มีฟาเกอร์ก็คงไม่มีอีเวนต์เปิดให้ผมได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆนะ
อ่างั้นงั้นพูดถึงอีเวนต์ปิดของอาทิตย์ที่แล้วหน่อยของดีมซาลอนที่ไปร่วมงานกับฟาเกอร์เป็นครั้งแรกวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะแบบ
<laughs> ครบยัง
แฟนๆแบบ
เล่าบรรยากาศนิดนึง
เออเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
วันนั้นก็สนุกวันนั้นก็สนุกวันนั้นก็จะมีกิจกรรมหลายหลากหลาย ก็แต่คนอาจจะน้อยกว่านี้ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ได้ได้พูดคุย one on one กับกับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็ คือเขาให้พูดคุยหนึ่งนาที ก็สนุกดีแต่ว่าตกใจว่าเอ้ยนาทีหนึ่งมันผ่านไปเร็วจังเลยครับ ความรู้สึกพี่นะ
พี่มายยังส่งพี่มายยังพูดความรู้สึกไม่หมดเลยฮะเป็นแบบแฟนๆหมดเวลาแล้ว
ใช่ยังพูดไม่หมดเลยครับ
ก็จริงจริงๆวันนั้นก็ไม่ต่างจากวันนี้มากในแง่ของความรู้สึกนะฮะ
อ่า
ก็แบบว่าท่วมท้นพอๆกันรู้สึกว่าขอบคุณอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งก็อย่าง พี่มายแล้วก็โปก็เขียนอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
คุณไนท์ด้วยครับคุณไนท์ด้วย
อ่าแล้วเห็นที่เมื่อกี้บอกไปบนเวทีบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานให้แฟนๆมาเจออย่างนี้อีกมีงานอะไรแบบอุบไว้บ้างไหมตอนนี้ที่แบบบอกได้บ้าง
ที่บอกได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าที่บอกได้แล้ว
ที่บอกได้คือวันที่
กับกับฟาเกิลก่อนกับฟาเกิลก่อน
อ๋อกับฟาเกอร์
เออ
ใจเย็นนิดนึง
ก่อน
กับ
อ่าของฟาก็ก่อนนะของฟา
กับปาเกอร์เนี่ยต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
เขาเขาบอกว่าขอเก็บเป็นความลับนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอันที่บอกได้คือวันที่ สิบเอ็ด นี้ครับผมก็เป็นงาน Send Off ของทีม Be On Cloud จัดขึ้นมาเพื่อที่ให้แฟนๆได้มาเจอกันได้มาส่งความรัก ซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะเดินทางไปส่งความรักต่ออ่าไปยังไปยังเมืองต่างๆของของโลกครับ
ต้องถามก่อนว่าคืองานอันเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรยังไงบ้าง เห็นว่าเป็นการรวมด้อมครั้งแรกเลยงานเปิดเลยยิ่งใหญ่
ก็มีน้องๆทั้ง สิบหก คน
ครับ
ไปแล้วก็ คือ ก็คงก็คงมีมวลของความรู้สึกดีๆ มวลของพลัง มวลของแฟนด้อมทุกด้อม แล้วก็ มันคงสนุกมาก ผมว่ามันคงสนุกมากจัดที่พารากอนฮอลล์ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิด
อืม ใช่ ใช่
มันจะสนุกยังไงก็คงต้องไปร่วมงานแหละครับ แล้วก็ถ้าคนมาไม่ได้ก็คงต้องดูออนไลน์ว่าสนุกยังไง
อันนี้คือเชิญพวกพี่ใช่ไหมไปร่วมงาน
เชิญทุกคนพี่ๆสื่อทุกคนเลยครับ
เชิญทุกคนครับ
เตรียมตัวเยอะไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
เออ send off เนี่ยค่ะ
เตรียมตัวเยอะไหมคะ
เตรียมตัวเยอะไหมโปรเตรียมตัวเยอะไหมสิครับ
เอ่อก็ เรียกว่าเตรียมใจดีกว่าเพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนอันนั้นเป็นงานเปิดของพวกเรา สิบหก คนครั้งแรกซึ่งไอ้ที่คุยกันด้านหลังก็พวกเราก็ประทับใจมากแล้วพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบ เต็มที่อ่ะว่าแบบโอ้โห เราจะ รับมือยังไงที่แบบไม่ให้อารมณ์มันท่วมท้นเกินแล้วแบบร้องไห้ออกมาอันนี้แบบคุยกันเบื้องหลังนะครับ
อ่าโอเคอย่างวัน
อันนี้มันเป็นแบบว่ามันมีความพิเศษยังไง นอกจากแค่มาส่งพวกเราไป World Tour กัน
เพราะว่าความพิเศษมันคืองานเปิดนั่นแหละ อืมเพราะว่าปกติแล้วเอ่อด้วยสถานการณ์ ไวรัสด้วยไงมันก็จะเป็นงานปิดมาตลอดแต่ครั้งเนี้ยพี่ปอนตัดสินใจว่าเฮ้ย มันน่าจะถึงเวลาแหละที่เราจะได้มาเจอกันส่งความรักดีๆซึ่งกันและกันก่อนที่พวกเราจะไปส่งต่อให้กับ ชาติชาติอื่นๆอะไรเงี้ย
เห็น
งั้นถ้าอย่างนั้นเตรียมเตรียมเตรียมตัว World Tour ถึงไหนแล้วคะ
เออเตรียมตัว World
แบบมีความแตกต่างจากไทยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ คือผมคุยกับพี่ปอนส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่า เราเคยเห็นโชว์บางโชว์ที่แบบ สามปีวนมาไทยก็ยังเป็น pattern เดิมผมก็เลยเสนอไอเดียบอกเฮ้ยพี่ปอนผมอยากให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างไม่มากก็น้อย ดังนั้นอย่างแรกเลยโชว์จะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่สองก็คือที่ไทย ภาษาไทยวัฒนธรรมไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีบางอย่างที่สื่อสารกับคนไทยแล้วเข้าใจแต่อาจจะสื่อสารกับ แฟนๆต่างชาติแล้วก็อาจจะไม่ get มุก
อืม
มุกแปลกๆของเราอาจจะต้อง ลดทอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปตามเหมาะสมแล้วแต่ประเทศนะครับ
มีมีโชว์พิเศษแต่ละประเทศเลยด้วยเลยไหมคะ
ก็เรียกว่าจะกระชับโชว์ให้ มันรวดเร็วแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น
อ่า
แล้วก็จะมีความน่าสนใจต่างๆ ก็ ขออุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่า
เออ
ค่ายเราเซอร์ไพรส์ตลอด
ภาษา ภาษาแต่ละประเทศต้องมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าจำได้นะ
เออ
พยายามไปฝึกอยู่ฝึกอยู่
งั้นแสดงว่าวันที่สิบเอ็ดนี้รายละเอียด world tour ก็จะแบบออกมาแล้วเพราะเหมือนมีแฟนๆหลายคนแบบเอ้ยอยากรู้ว่าจะไปไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กำลังจะออกมาแล้วครับ
อืม
คันปากมากเลยเนี่ย
เอ้ยงั้นก็บอกมาสักหน่อยไหมล่ะเอ
เออ
โอ้ย
อ
อย่าง
อ๋อแต่ก็มีแต่เหมือนมี มีที่บอกได้ก็คือไทเป
อ่ะไทเปมีหนึ่ง
โซล
อ่าออดิชั่น
แล้วก็
โซ
ก็
เออ
อ่ะแล้วอีกโพส
เกือบหลุด
อ่ะ
ผมหันผมเหลือบผมเหลือบไปมอง เอ เอ็ม หลายรอบ หันไปแบบอุ้ย
อ่ะแล้วอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เพิ่งออกมาออดิชั่นเดี๋ยวจะหาเพื่อนร่วมทีมไปเล่นซีรีส์ด้วย
ครับ ใช่คือผม
ใช่ครับ
อันนี้
ผมอะเชื่อว่าโลกปัจจุบันเนี่ยน้องๆ คือทุกคนแหละทุกเพศทุกวัยมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นไม่ว่าจากจากสื่อหรือจากอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราเองคิดว่าผมแล้วก็พี่ปอนทุกคนคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ววัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรม
มันสวยงาม
หรือใช่แล้วรูปลักษณ์ภายนอกแต่ละประเทศเนี่ยคือมี character ที่ต่างกันมันคงดีมากถ้าเอาจุดแข็งของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมารวมกันแล้วทำสิ่งใหม่ๆเป็นงานศิลปะเป็นงาน
ใช่
art ใหม่ๆที่ทำให้คนเนี่ยได้ดูไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหนก็ตามนะครับการออดิชั่นหาวัตถุดิบที่ดีมากของแต่ละประเทศก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ใช่
งั้นพี่ย้อนถามกลับไปเรื่องที่เรื่องหนังพีเรียดเนาะ
ครับ
อ่าตอนเปิดตัวคือฮามาก ยังไงเออ
ก็ คือมันง่ายมาก ตอนนั้นคือบังเอิญว่าโปพี่ปอนเราไปวัดกัน แล้วทีเนี้ยพี่ปอนรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเห็นในโปมันรำเงี้ย มันน่าจะงดงามนะ
อืม
เราก็คิดว่า เฮ้ย มายเขามีบุคลิกที่ เล่นคู่กับโปได้
อืม
เฮ้ย งั้นเราน่าจะสร้างอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยขึ้นมาดีกว่า แล้วอีกอย่างคือเป้าหมายคือค่ายเราอะทำงานได้กับทุกทุกค่ายทุกที่ ซึ่งเราก็เลยอยากจะร่วมงานกับคนที่ตั้งใจแล้วก็มี passion เก่งๆ จากทุกๆมุมโลก เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินทางไปทั่วโลก มันเลย
อืม
เกิดต่อมาเป็น global audition ซึ่งทุกอย่างมันจะมันจะลิงก์กันหมดเลยครับ
อืม อ๋อ
อืม
ก็คือที่ไปออดิชั่นมาก็อาจจะมีส่วนร่วมกับหนังพีเรียดนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
อ่าที่ Global Audition จะไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับหนัง แต่ว่าคือหมายว่ามันเป็นอะไรที่มัน relate กันเพราะว่ามันจะต่อยอดไปต่างประเทศ
จะต่อยอด
ซึ่ง Global Audition ก็ต่อยอดไปต่างประเทศเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อ
อ่า
หนังเนี่ยเราส่งผ่าน ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยไป แต่ Global Audition เนี่ยมันคือการที่ ดึงดึงคนจากชาติต่างมารวมกับชาติไทย แล้วก็ ส่งผ่านออกไป
อืม
ในความเจ๋งความสวยงามของสิ่งเขาเรียกว่าความหลากหลายที่มันรวมตัวกันครับ
อืม
เมื่อกี้บอกว่าโปรเจกต์นี้จะแบบว่ารวมคนที่แบบสุดยอดเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะในหนังที่หนึ่งเลย
ในหนังใช่ เพราะว่าเท่าเท่าที่เขาเท่าที่เขาคุยให้ฟังนะครับ ก็รวมคนที่ เรียกว่าทำงานกับ แบบระดับโลกมาหมด เพราะว่าพี่ปอนเขามีคติหนึ่งคือเขาอยากรวบรวมคนที่เก่งที่สุดในสายงานนั้นๆมา
แล้ว process ตอนนี้มันถึงไหนแล้วคะเนี่ย
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็
process ของหนังเรื่องนี้มันถึงไหนแล้ว
อืมก็อยู่ใน
ตอบได้ไหมฮะ
เออ
อ๋อ รอเลย
ก็ก็อยู่ในช่วง pre-production ถ้าพูดภาษาแบบไอเนี้ยก็คืออยู่ในช่วง pre-production ที่เข้มข้นมาก
ใช่
อย่างที่บอกเวลาเราจะเลือกของดีๆวัตถุดิบดีๆมาผสมเป็นอาหารเนี่ย เราคงไม่ได้แบบ ไปจั่ว
ใช่
ง่ายๆออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะใช้เวลานิดนึง
เราคงใช้เวลาเพราะเพราะพี่ๆบางท่าน ก็อาจจะติดคิวงาน
อืม
ยิ่งคนเก่ง ยิ่งคนที่แบบ เขางานเยอะๆอ่ะเขายิ่งต้องเราต้องยิ่งเหลือเวลามันคือสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องเวลา
ใช่ อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือพวกเอ่อ character บางอย่างการปรับบทก็อยู่ในช่วงการทำ production ที่เข้มข้นแต่ใกล้มากแล้วครับ
อืม
ใกล้มากๆ
แล้วส่วนพวกเราก็ซ้อมสิ่งที่พวกเราควรจะ ทำกันในหนังอะไรเงี้ยครับ
อ่าเรารู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ยเราเหมือนแบบพอมาปุ๊บเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ห้างแตกแล้ว
อ๋อ
เออ
เตรียมในวันที่สิบเอ็ดนี้
คือพอยืนอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เห็นแบบ เป็นแบบพาโนรามาอะไรเงี้ย แต่ก็ ขอบคุณจริงๆครับ
แต่มันฮือฮามากเลยนะวันเนี้ยมันฮือฮาว่าห้างแตกจริงๆคู่นี้
ขอบคุณทุกคนจริง คือเราเคยเห็นคนอื่นไง เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพวกเรายังยังแบบยังคุยพี่มายก่อนมาอยู่แล้วแบบ เฮ้ยแบบประทับใจมากๆ แล้วก็แบบ ขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ คือเพราะคือตอนที่ทำ KinnPorsche มาแรกๆพอเหมือนเริ่มฉายอะเราก็เริ่มเห็น อ่าพลังของแฟนๆแล้วเริ่มเห็นความรักจากแฟนๆ แล้วพอมันผ่านไปเรื่อยอะเราไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมสักที แล้วพอเหมือนเริ่มแบบมีของจากแฟนๆส่งมาก็ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยกำลังใจมันเยอะมากนะ แล้วอันเนี้ย พอวันเนี้ยได้เห็นกับตาตัวเองจริงๆว่าแบบเยอะจริง ๆ แล้วตอนบวกกับ World Tour ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า โหแบบแบบพวกคุณทรงพลังจริงๆ แบบขอบคุณมากๆที่ ไม่ทิ้งพวกเราและพร้อมที่เดินพวกเราไปขอบคุณครับ
อยากเห็นรูปอยากเห็นรูปอยากเห็นรูปธรรมสักครั้งเสียง
เย้
อ่ะ
สักเสียงอ่ะขอเสียงสักทีให้รูปธรรมสักทีหน่อยเร็ว
ค่ะไม่อ่ะนิดนึงค่ะมายอาโปถ้าตอนเนี้ยหลาย คนให้เราเป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดนาทีนี้จริงๆความรู้สึกหรือมันกดดันบ้างไหมคะ
คือไม่แน่ใจนะพี่พี่ไม่แน่ใจว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เกียรตินั้นมา คือไม่เคยคิดแหละว่าฮอตที่สุดหรือเปล่า แล้วก็ คือมันเป็นเรื่องของการทำงาน เป็นเรื่องของการ
นะคะ
พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกันกับโปและร่วมกันกับเพื่อนๆกับแฟนๆนั่นแหละครับ
ทีม ครับ
กับทีมกับทุกคนผมว่า
อืม
ชีวิตเนี่ย ถ้ามันได้เจออะไรใหม่ ๆ ที่สนุก ที่แบบไม่ได้เบียดเบียนไม่ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้ว นั่นแหละครับ จะได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเป็นสิ่งที่ดี
โอเค โอเคได้งานสุดท้ายแล้ว
อ่าได้
เดี๋ยวให้มายกับโปฝาก KISS แล้วก็ฝากเกิร์ลแล้วก็ผลงานต่างๆ ที่มีให้แฟนๆรอติดตามเลยค่ะ
ก็ใครนะฮะที่อยากเพิ่มความสดใสของตัวเองทุกๆวัน อย่างโปอะโปย้อมสีผมไม่ได้ทุกวัน โปก็เปลี่ยนสีแมส แต่ว่าถ้าใครย้อมสีผมได้ ลอง Farger ดูฮะ ลอง เฮ้ย วันนี้ฉันอยากสดใส วันนี้ฉันอยากเท่ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมไปเรื่อย แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ My Pro แล้วก็ Be On Cloud เนี่ยนะครับเอ่อที่เป็นหนังไทยที่ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกัน เพราะว่าพวกเราทำงานเต็มที่มาก แล้วถ้าเกิดว่าได้รับการ support จากทุกคนเราจะเดินไปด้วยกันครับ และสิ่งสุดท้ายคืออยากฝาก Global Audition ครับ อยากฝากติดตาม เพราะว่าเราก็จะ เลือกเลือกทีมงานใน Be On Cloud เด็กๆใน Be On Cloud มาร่วมงานกับ ชาติต่างๆ ที่เราจะเดินไป Audition นะครับ ก็มีไทเปโซลแล้วก็แบงคอก ก็ให้ให้กำลังใจครับ ฝากติดตามด้วย พวกเราจะเต็มที่มากครับ
อ่าพี่มาย
น้องฝากเยอะมากแล้วถ้าสรุปสั้นๆแบบพี่ด้วยก็ อยากได้สีที่ตรงชาร์ตก็ต้องฝาก
อ่า
สำคัญมากนะ และที่สำคัญอย่าลืม KinnPorsche The Series ดูย้อนหลังได้นะ
อ่าที่
ไอฉีอีครับ
ครับผม
ถ้าอยากเห็น My Pro แบบ KinnPorsche
<laughs>
ยังคิดถึง KinnPorsche อยู่ อย่าลืมดูนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคจะไป World Tour แล้วฝากถึง inter fan นิดนึงค่ะ
ครับ uh, for international fans, uh, thank thank you for supporting us all for the whole time. We are looking forward to seeing you every sing every every single time, and take care of yourself, and uh, we are going to share love together. See you around. See you in every corner around the world. Bye bye.
See you real soon. See ya.
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ insert ก่อนเลยค่ะ
วิดีโอต้องนี้ก่อนเลย
เอาไหนก่อนครับทางนี้นะ
เอาเอาเอาไล่ไปเลยค่ะ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะหันงี้นะ
เป็น dolly ตัวเอง
โอเค มา
หมุน
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่สามารถเราสาม